ครับ วันนี้จะพามาดูกิ่งองุ่นไบคานัวครับ นี่ครับกิ่ง กิ่งพันธุ์พร้อมปลูกครับ แทงยอดสวยๆเลยครับ ติดช่อดอกนะทุกกิ่งครับเนี่ย มีช่อดอกนะฮะ ช่อดอกสวยๆครับ อ่าช่อดอกโตๆครับลงปลูกนี่ ติดผลเลยครับเนี่ย เนี่ย เนี่ย เนี่ยติดผลเลยครับ เนี่ย เนี่ยติดช่อมีกิ่งละสองช่อเลยครับ เนี่ยใครสนใจก็ สอบถามเข้ามาเลยเลยครับ ติดช่อครับลงปลูกนี่ ได้กินผลแน่นอนครับ นะฮะ ลงปลูกแล้วก็จะติดผลอย่างนี้แน่นอนครับใบคานัวครับ เนี่ยมีไม่เยอะนะครับ